ชาวราศีมังกร ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลง อีกหลายอย่างเปลี่ยนจากที่เดิมมาเป็นที่ใหม่ อีกมากมายการเงินการทองที่เรียกว่าชาวราศีมังกรนั้นก็ถือว่าตัวของท่านในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี รวมถึงในด้านของโชคลาภท่านจะมีโชคลาภมาจากน้ำพักน้ำแรงของท่านอีกต่างหากถ้าหากว่าท่านใดในช่วงนี้มันขยันทำงาน ก็จะมีรายได้มีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำรวมไปถึงในด้านของ โชคลาภชาวราศีมังกรนั้นก็จะมีดีเข้ามาอีกต่างหากชนิดที่เรียกว่าท่านทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้น ถ้าท่านทำการเกษตรกรหรือว่าทำการเกษตรทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะได้กำไรที่ดีบางท่านนั้นลงทุนไปแล้วก็คิดอีกหนึ่งอย่างว่าอาจจะไม่ได้ทุนคืนแต่ช่วงนี้ชาวราศีมังกรท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จรวมถึงในเรื่องของ ที่ท่านทำเกษตรอยู่ในช่วงนี้จะได้ผลผลิตอันดีงามไม่ว่าจะเป็นข้าวหรือว่าจะเป็นผักในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จทั้งนั้นในเรื่องของการงานของชาวราศีมังกร ก็บอกได้เลยว่าจะอยู่ในจุดที่ดีทั้งนั้น การค้าขายอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้บางท่านนั้นไปลงทุนเกี่ยวกับการค้าขายก็ถือว่าท่านมาถูกช่องการค้าขายนั้นจะทำให้ตัวของท่านนั้นมีรายได้เข้ามาหาท่าน อย่างมากมายเกินความที่ท่านคาดคิดไว้ อีกเสียอีกต่างหากก็รวมถึงในเรื่องของกำไร อาจจะเพิ่มพูนและเกื้อกูลให้ท่านมากพอในช่วงนี้เรียกว่าท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนกรกฎาคมพอถึงวันที่สิบสามนั้นดาวพระอังคารจะเข้าสู่ในราศีพฤษภจึงทำให้ชาวราศีมังกรนั้นพบกับความสำเร็จทุกด้าน ในเรื่องของการทำมาหากินท่านก็จะมองเห็นช่องทางที่ท่านจะร่ำจะรวยอีกต่างหากบางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะได้ดิบได้ดีได้โชคได้ลาภมาจากเพื่อนฝูงหรือว่าญาติพี่น้องอีกต่างหากเขาจะเป็นผู้นำพาให้ชาวราศีมังกรได้พบกับความสำเร็จทุกเรื่อง ในเรื่องของการครองเรือนในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีมังกรพบกับความสำเร็จท่านจะอยู่กินกันอย่างมีความสุขความสบายบางท่านก็อาจจะมีสมาชิกใหม่ๆเกิดขึ้นมาอีกก็ได้ถือว่าชาวราศีมังกรมีโชคมีลาภในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใด เปิดกิจการค้าขายท่านก็จะได้จับเงินก้อน จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จรวมถึงในเรื่องของความรักคนที่มีคู่อยู่แล้วจะเป็นรักที่มีความหมาย สองคนก็จะช่วยกันคิดช่วยกันสร้างสรรค์ในเรื่องของครอบครัวก็จะมีความสุขมีอะไรท่านก็ปรึกษาหารือกันไม่ขัดใจกัน ก็จะทำให้ความรักของท่านนั้นมีความสุขต่อไป คนที่ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ก็จะใช้ชีวิต อันที่มีความสุขเบิกบานท่านยังชอบสนุกสนานชอบเที่ยวกับเพื่อนๆฝูงๆไปก่อนยังไม่คิดอยากจะมีคู่ในช่วงนี้แต่พอถึงเดือน สิงหาคมนั้นท่านก็จะเจอเนื้อคู่จะเป็นเนื้อคู่ที่ท่าน เคย อยู่กินกันมาในชาติก่อนนั้น ท่านจะเจอเนื้อคู่ที่แท้จะมีความสุขอีกต่างหากก็ขอให้ท่านเลือกดูให้ดีการเลือกคู่ครองนั้นก็ถือว่าถ้าเลือกดีก็เป็นบุญของเราไปแต่ถ้าหากว่าเราเลือกได้คนที่ไม่ดีไม่จริงใจ อะไรกับเราก็ถือว่าชีวิตของเราก็จะโดนเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่มีไม่ดี เท่ากับที่เราคิดเขาไว้บางคนก็ถึงกับ จะ เรียกว่าไม่อยากแต่งงานอีกต่อไปถ้าหากว่าได้คนที่ไม่ดีโบราณท่านก็บอกว่าปลูกเรือนผิดคิดจนเรือนทลายถ้าหากว่ามี ความรักผิดก็คิดจนตัวตายซึ่งคำโบราณนี้ก็ได้กล่าวไว้ ทุกอย่างก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงกันได้สิ่งนี้ถ้าหากว่าชาวราศีมังกรนั้น เข้าวัดเข้าวาทำบุญทำทานในช่วงนี้ก็จะทำให้ ดวงชะตาของท่านนั้นมีความสดใสสว่างและมีความแข็งแกร่งสืบเนื่องต่อไป ตัวของท่านจะดีในด้าน การที่เรียกว่าท่านทำบุญก็จะหมดเคราะห์หมดโศก ถ้าหากว่าท่านทำอะไรในช่วงนี้ก็อย่าประมาทจะเป็นการดี จะทำอะไรก็ให้บุญนำพาหรือว่าบุญเก่าๆนั้นจะยังนำพาเกื้อหนุนท่าน จะส่งให้ท่านนั้นมีแรงบันดาลในทิศทางที่ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นก็จะเปิด หรือว่าจะปกป้องตัวเราจะนำโชคนำราภมาให้ท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีมังกรนั้นในช่วงนี้จะทำอะไรก็จะมีความสุข ตัวของท่านจะเหมือนกับว่าดวงชะตาฟ้าดินได้เปิดนำโชคนำลาภมาให้ท่านในช่วงนี้ ชาวราศีมังกรในช่วงนี้ก็จะทำอะไรจะตัดสินใจอะไรก็ให้ทำกันเลย ศัตรูคู่แข่งในช่วงนี้ก็จะเบาบางลงการที่เรียกว่าเราทำดี ของชาวราศีมังกรในช่วงนี้ก็ จะมีคนเกรงกลัวบารมีท่านอีกต่างหาก ถ้าหากว่าท่านใดมีลูกน้องหรือว่ามีบริวารก็จะคอยคุ้มครองคุ้มภัยตัวของท่านให้มีความ เรียกว่าก้าวหน้ามีความเจริญมีการเมตตาหรือช่วยเหลือกันอีกมากมายในช่วงนี้ชาวราศีมังกรนั้น ในช่วงนี้ท่านก็ชอบช่วยเหลือคน ชาวราศีมังกรนั้นเป็นคนที่เรียกว่าใจบุญสุนทานอีกต่างหาก ในช่วงท้ายนี้ก็ขอให้ชาวราศีมังกรที่ว่านี้ท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอยู่เสมอในเรื่องของการเงินการงาน ช่วงนี้ท่านจะพูดจะจาอะไรก็จะเป็นเรื่องเป็นราวที่ดีท่านพูดดีพูดเพราะก็จะเป็นเงินเป็นทองใครเห็นใครฟังท่านก็มีคนนิยมชมชอบ ดูแล้วเท่ากับท่านมีเสน่ห์ในตัวของท่านอีกต่างหากท่านที่เคยเอ่ยปากขอร้อง จะมีความสำเร็จอยู่เสมอไม่ว่าท่านจะขอร้องในเรื่องอะไรแต่หากว่าพูดอะไรไว้ก็จะเป็นผลสำเร็จในช่วงนี้ถ้าเราพูดดีก็จะมีคนคอยช่วยเหลือท่านอีกแต่หากสำหรับในเรื่องของรายจ่ายก็จะมีอยู่บ้าง ในช่วงของเดือนนี้ จะมีการจ่ายท่านใด ที่คิดที่จะซื้อของใหญ่ๆหรือว่าคิดที่จะทำอะไรทำงานดีๆหรือว่าทำงานใหญ่ๆถ้าสิ่งไหน ที่ไม่จำเป็นในช่วงนี้ก็อย่าซื้อไว้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับงานบริษัทหรือว่างานรับราชการตัวท่านก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่าน จะรออะไรสักอย่างก็จะมีความสำเร็จอีกแต่หากก็ถือว่าในช่วงนี้ ซึ่งเป็นช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ชาวราศีมังกรนั้นจะมีดวงที่เรียกว่าดีเด่นชัดจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จท่านจะมีเงินมีทองไหลเข้ามาทุกช่องทางบางท่านนั้นอาจจะได้จับเงินก้อนหรือบางท่านนั้นก็อาจจะได้จับเงินแสนส่วนในโชคในราภในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีมังกรท่านก็อาจจะได้ราบมาจากลาภลอยหรือการเสี่ยงโชคในเร็วๆนี้บางท่านนั้นอาจ จะได้ลาภมาจากเพื่อนฝูงอีกต่างหากหรือได้ลาภมาจากจากญาติพี่น้องเพราะว่าดวงของท่านนั้นจะได้ราบรอยจากคนที่เข้ามาติดต่อกับเราในช่วงนี้แต่บางครั้งก็ ไม่ใช่ว่าจะได้มาจากเงิน อาจจะได้มาจากสิ่งของอื่นอีกต่างหากในเรื่องของทรัพย์สินมรดกอาจจะมีการตกทอดมาหาท่านอีกก็ได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกรในช่วงนี้อยู่ในตำแหน่งที่ดี ท่านจะพบกับภาพที่ดีๆทางนั้น ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกต่างหากในด้านของความรักคน ที่ยังเป็นโสดก็จะมีคนรักเข้ามาทาบทามหรือว่ามาพูดมาจาให้ท่านได้รู้ว่าท่านกำลังจะเจอเนื้อคู่อยู่แล้วในช่วงนี้สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้ว เนื้อคู่ของท่านก็จะเป็นคนที่ดีมีฐานะอยู่เย็นเป็นสุขพูดจริงทำจริงและจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จทั้งนั้นไม่ว่าจะทำอะไร ก็ขออย่างเดียวอย่าให้ท่านเจ้าชู้จะเป็นการดีก็ถือว่าในช่วงนี้ชาวราศีมังกรจะมีความสุขอีกต่างหากในช่วงนี้ ในเรื่องของคำพูดคำจาอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันได้บางครั้งอาจจะพูดดีก็จะมีบางครั้งอาจจะพูดร้าย ก็จะกลายเป็นดีก็ขอให้ชาวราศีมังกรนั้นมัน พูดจาให้เพราะๆหรือว่าทำใจเย็นๆก็จะมีความรักที่ยั่งยืนและถาวรต่อไป เรามาดูในด้านของสุขภาพของชาวราศีมังกรกันบ้างภายในช่วงนี้ ในช่วงนี้ร่างกายของท่านบางท่านนั้นก็แข็งแรงดีบางท่านนั้นอาจจะมีโรคประจำตัวช่วงนี้ก็ต้องคอยระมัดระวัง บางทีบางครั้งนั้นอาจจะมีโรคประจำตัวเก่าๆนั้นกลับเข้ามาหาท่านอีกก็ให้ท่านไปพบหมอให้บ่อยครั้งถ้าหากว่าท่าน อายุมากๆนั่นก็จะระวังในเรื่องของการเดินการเหินอาจจะมีการลื่นล้มหรือว่าพลัดตกลงมาได้ก็ขอให้ท่านระวัง ในเรื่องของการเจ็บหัวปวดท้องอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของสุขภาพนั้นอาจจะเป็นบ่อยครั้ง จะมีการที่เรียกว่าไปพบหมอหรือว่า ไปหาท่านบ่อยๆในช่วงนี้ก็เพราะว่าในเรื่องของการเจ็บป่วย ในเรื่องของการที่เรียกว่าขัดโน่นขัดนี่ก็ต้องระวังกันให้ดีในเรื่องของอุบัติเหตุในช่วงนี้ถ้าท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ให้ท่านระมัดระวังกันให้ดีในช่วงนี้อาจจะเกิดเหตุอันตรายกับตัวเราได้ก็ขอให้ชาวราศีมังกรนั้นคอยระมัดระวังในการที่เรียกว่าจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นท่านฟังคลิปของเราแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังฟังกันแล้วถ้าหากว่าท่านพอใจหรือว่าถูกใจก็กดติดตามไว้เราลงคลิปใหม่อีกจะได้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยก็ขอให้ชาวราศีมังกรทุกท่านจงมีความสุขความเจริญนึกคิดสิ่งไรท่านได้ดังความปรารถนาในใจที่ท่านนึกคิดไว้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดี